คุณพระช่วยครับผมเอาเบรกแล้วเราคุยกันเรื่องโต๊ะจีนเกี่ยวกับวัฒนธรรมของจีน
ครับ อิ่มกันแล้วกินแล้ว
อิ่มแล้วนั่งคุยกันเถอะ
<laughs> แต่ตาเราจะไม่ปิดนะพี่นะ มาพูดถึงสิ่งมงคลดีกว่าครับวัฒนธรรมชาวจีนที่คนไทยเห็นบ่อยมากเวลาเดินไปบ้านคนจีนเดินไปสถานที่สำคัญสิงห์คู่อาจารย์ตั้งอยู่ข้างหน้าตลอดเลย
อ๋อ สิง สิงคู่
ครับเอาก่อนอื่นเลยครับอาจารย์เคลียร์ก่อนเลยครับประเทศจีนมีสิงโตไหมครับอาจารย์
ไม่มี
เอ้า
สิงโตไม่ใช่เป็นสัตว์พื้นเมืองของจีน
แล้วความเชื่อนี้มายังไงล่ะครับ
เขาฟังมา
อ๋อเป็นเหมือนตำนานฟัง
คนจีนก็ฟังมา
แล้วการเชิดสิงโตล่ะ
ก็ไม่มี
เอ้า
ตั้งแต่โบราณกาลไม่มี
แต่ขึ้นชื่อว่าจีน
ไม่ ใช่จีนอ่ะ
ไม่มีมันมีทีหลังแล้วก็จะมีเส้นทางเส้นหนึ่งที่ติดต่อจากจีนเนี่ยติดต่อไปถึงตะวันตก
ครับ
ไปถึงอาหรับไปถึงเปอร์เซียไปถึงอินเดีย
ทางสายไหมอาจารย์
ถูกนี่แหละ
ซิลค์โรด
ในเมื่อมันมีทางนี้ไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ข่าวมันก็มา สินค้าก็ไปมาใช่ไหม
อ๋อ
ข่าวมันก็มาศาสนาพุทธก็มาทางนี้
อ๋อ
เพราะคนจีนนับถือพุทธก็มาทางนี้
คือมาจากการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของการเดินทางค้าขาย
มันเป็นโลจิสติก
ขนส่ง
มันเป็นโลจิสติกสายยาวมากที่สุดของมนุษย์ก็ว่าได้นะ
อาจารย์แล้วที่เราเห็นสิ่งคู่ตามหน้าบ้าน
เอาละคราวนี้มาเนี่ยคนจีนข่าวก็มาแล้วโอ้ทางตะวันตกนะตั้งแต่อินเดียไปทางโน้นนะเขามีสัตว์ชนิดหนึ่งตัวใหญ่มากเป็นเจ้าแห่งป่า
อ๋อยิ่งใหญ่
เขาเรียกว่าทางภาษาอินเดียเรียกว่าสิงโตภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
lion แล้วพอมาถึงจีนก็ตั้งชื่อว่า狮子 เสียงเนี่ย 狮子
พี่เท่ งลองครับพี่เท่งครับ
ชื่อ
กรุณานะเวลากินโต๊ะจีนห้ามพูดนะ
โอ้โหอาจารย์ดีที่เราถ่ายก่อนนะอาจารย์
ชื่อ อ๋อ
ก็เลยเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ตกลงก็มีสัตว์ชนิดนี้มา
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้เห็นตัวนะเขาก็ไปวาดรูปมาให้ดู
อ๋อ
นึกออกไหม
ยุคนั้นไม่มีภาพถ่าย
ไม่มีก็ไปวาดรูปสิไปวาดรูปให้ดู
ครับ
พอดูเสร็จก็จินตนาการแล้วก็มันเป็นสิงโตที่เราเห็นอย่างเงี้ยจินตนาการ
ว่ามีที่บ้านแล้วมันจะให้อะไรกับเรา
เอาอย่างนี้นะวัตถุมงคลของจีนมีเยอะแยะใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้คือหมวดอาหาร อันนี้ก็คือหมวดวัตถุละ
ครับ
อันนี้ในหมวดวัตถุนั้นน่ะก็แบ่งย่อยอีกแบ่งย่อยเป็นหมวดสัตว์
อ๋อ
คราวนี้หมวดสัตว์เนี่ยก็มีทั้งสัตว์น้ำ
บนบกบนน้ำ
สัตว์น้ำสัตว์บก
สัตว์บกสัตว์
สัตว์บนฟ้า
บนฟ้า
ถูกอย่างเช่นค้างคาวเห็นไหม้
โอ
เห็นไหมลายจีนมีลายค้างคาวเยอะมากเลย
อันนี้ก็กลายเป็นมงคลใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้วลายค้างคาวเนี่ยไม่เคยลงดินนะ
ผมชอบคำนี้มากเลย
ครับ
ผมยังคิดว่าทำไมไม่เป็นหงส์เป็นอะไรแต่อาจารย์พูดมาคำบอกว่า ค้างคาว ไม่ถึงพื้นนะ
ไม่ลงดิน
ไม่ลงดินเพราะว่าเขานอนเขา
ห้อยหัวอยู่บน
อยู่ ห้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้นไม้
นกก็ยังบินลงพื้นดิน
ลายค้างคาวทุกอย่างจะต้องแปะอยู่กับฝาไม่เคยลงมาดินมังกรก็เป็นสัตว์มงคลบนฟ้า
ครับ
สิงโตเป็นสัตว์มงคลบนดิน
ก็แสดงว่าถ้าคุณมีสิงโตเนี่ยคุณก็จะมีบารมี
มีบารมี
มี ดู
มีพลัง
ยิ่งใหญ่
มีอำนาจยิ่งใหญ่อำนาจบนดินคือสิงโตอำนาจบนฟ้าคือมังกร
คือมังกร
มังกร
แต่มังกรนี่แปลกนะ เวลามังกรก็อยู่เฉยๆเนี่ยเขาจะอยู่ในน้ำเวลาเขาอยู่เฉยๆอ่ะเขาจะดูทีวีเขาดูในน้ำ
<laughs> ใช่แต่ถ้าจะไปไหนมาไหนเนี่ยจะเหาะ
ถูก
เออไม่ไหว้เนาะ
ธรรมดา มีขาก็ต้องเดินบนดินแต่ไม่เดิน
ไม่เดิน
เออ
ไม่เดินเพราะฉะนั้นเนี่ยชูสีไทเฮาเอามังกรมาเฝ้าหน้าบ้านหน้าห้องนางอ่ะราชวงศ์ล่มเลย
ครับ
ชูสีไทเฮาอ่ะดึงมังกรลงมาอยู่บนดินมาเฝ้าตำหนักนางอ่ะ
โอ้อาจารย์ต้อง
เฝ้าห้องนอนนางอ่ะนึกออกไหม
โอ้ เหมือนกับดึงฟ้าต่ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ถูก ราชวงศ์ล่มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นสิงโตอยู่บนดินเท่านั้น
ครับ
สิงโตไม่เคยไปอยู่บนฟ้าไม่เคยไปอยู่บนอะไรแต่สิงโตอาจจะไปอยู่บนขื่อคุณคาได้
คืออย่างสิงห์เนี่ย บ้านไหนจะเอามาตั้งก็ได้หรือจะต้องเป็นผู้มากบารมีหรือจะ
จริงๆเลยนะ จะต้องวัดกับวังเท่านั้น
โอ
โอ้เหรอ
ใคร้ใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน
จักรพรรดิ
ฮ่องเต้
อืม
แล้วก็ใครใหญ่ที่สุดในจักรวาลพระพุทธเจ้า
ครับ
เทวดาจริงปะ
อืม
เห็นต้องใหญ่ขนาดนั้นน่ะถึงจะสิงโตไปตั้งได้แล้วต่อมาก็มีอนุโลมละอนุโลมให้พวกขุนนาง
ครับ
อย่างเช่นพวกเจ้าพญา พวกคุณพระอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วกัน
แต่ยุคนี้มองแล้วเป็นมงคล
กลายเป็นฮวงจุ้ยนะพี่
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อ
เป็นฮวงจุ้ย
ราชาธิปไตยไม่มีไปแล้ว
ครับ
เขาก็สามารถตั้งได้ละอย่างคนโบราณเนี่ยตั้งนะผิดอาญาแผ่นดินนะครับ
โอ้เป็นกฎหมายนะอาจารย์
อย่าชี้โซตั้งนะ
โอ้ย
หัวขาดนะ
เหมือนเดินมาโต๊ะจีนอย่าไปซีซัวนั่ง
ไอ้อามเฮ้ยโต๊ะจีนเองเช็คมันเฉยๆแต่ตั้งเนี้ยหัวขาด
ว้ายน่ากลัวมากอาจารย์ โอเคแต่ยุคนี้ตั้งได้แล้ว
ตรงนี้ตั้งได้แล้ว
แล้วทำไมต้องตั้งเฉพาะประตูอาจารย์ไปตั้งบนโซฟาไปตั้งบนโต๊ะเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ
เขาไม่ได้มีชีวิตอยู่กับเรานี่
อ๋อให้
เขาเป็นแค่สัญลักษณ์ที่ให้ว่าบ้านนี้มีบารมี
ครับ
คราวนี้ สิงห์ไม่ตั้งเป็นตัวเดียวนะ
เออต้องคู่กัน
เขาต้องมาเป็นคู่เป็นปรัชญาจีนอีกแล้วปรัชญาจีนก็คือเคยเห็นรูปกลมๆไหม แล้วก็เขียนตัว S ลากตัว S อ่ะ
หยินหยาง
รู้เลยแล้วก็มีลูกน้ำสองตัวนึกออกไหมกับหัวกับหางกัน
ครับ ครับ
มีตัวดำตัวหนึ่งตัวขาวตัวหนึ่งคนจีนก็เห็นมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วอ๋อสรรพสิ่งในโลกนี้นะมันจะต้องมีสองอย่าง แล้วมันไม่เหมือนกันเลยนะแต่ต้องอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นเวลาสิ่งเข้ามาเนี่ยเขาต้องมาเป็นคู่
คู่กัน
แล้วถ้าเราเจอตรงหน้ามันบอกไหมเฮ้ยนี่คือตัวผู้นี่คือตัวเมีย
ถูกรู้เลยคนจีนรู้ทันที
รู้
ไม่ต้องไปจับขาเขายกขึ้นอะไรยังไงนะอาจารย์
ไม่ต้องก้มลงไปมอง <laughs> ไม่ต้อง
<laughs> อ๋อมีวิธีดู
มันมีไงการดูรู้
ไม่ต้องออกคือตัวผู้ตกคือตัวเมียเพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ทางซ้ายมือคือตัวผู้ตัวที่อยู่ทางขวามือคือตัวเมีย
ออกคือตัวผู้
ถูก
ตกคือตัวเมีย
ตัวเมีย
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจีนจะพูดเลยนะว่าซ้ายชายหญิงขวาเพราะฉะนั้นเสด็จออกปุ๊บฮ่องเต้ต้องอยู่ทางซ้าย
โอ้เหรอครับ ซ้าย
ฮองเฮาอยู่ทางขวา
ขวา ขวา
ถ้าบางบ้านอยากจะได้แต่พื้นที่หน้าบ้านไม่มีควรจะไว้ตรงไหน
ก็ไม่ต้องไหว
อาจารย์แต่อยากมีอ่ะอยากเสริม
ซื้
อยากจะ
บารมี
อมาแล้ว
มีใช่ไหม
สมมุติ
สมัยนี้เขามีรูปภาพเอาสติกเกอร์แปะเลย
อ๋อ
เอาสติกเกอร์แปะได้
อ๋อก็เป็นมงคล
เมื่อเวลาเราไปฮ่องกงอ่ะเราขึ้นไปบนแฟลตบนคอนโดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ที่ก็เห็นโอ้สติกเกอร์แปะเต็ม
เป็นภาพแดงๆใช่ใช่
เอาไว้ในบ้านได้ไหม
เอาไว้หน้าพระได้อย่างเช่นที่บ้านอาจารย์วิโรจน์เนี่ยหน้าหิ้งพระเลย
โอ้ ครับ อ๋อ
ถวายพระเลย
อ๋อคือพูดง่ายๆคือก็เป็นคำสอนว่าเราต้องประมาณตน
มันตนถูก
อ๋อ
อย่างบ้านอาจารย์วิโรจน์เนี่ยไม่มีเฟอร์นิเจอร์ที่มังกรเลย
ทำไมอาจารย์
ฉันไม่เอามังกรเป็นของฮ่องเต้กับของพระพุทธ
อ๋อ
แล้วดวงเราถึงไหม
ไม่ถึง
ถ้าเราไม่ถึงก็อย่าไปซีซัวเอาฉันไม่เอาเข้าบ้านเลย
ครับ
แล้วจะ
โอ้
เป็นพญาอินทรีอะ
อินทรีได้แต่ถ้าครุฑฉันไม่กล้า
ของสูง
ถ้าแบบครุฑฉันไม่กล้าละถ้าไปอินทรีฉันขึ้นกับอเมริกา
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นก็คนธรรมดาละอันนั้นก็เป็น
ผมแนะนำมันนะ
อีกคอนเซ็ปต์หนึ่ง
ครับ
โต๊ะทำงานคุณข้างหลังเนี่ยควรจะไปลายเลยป่ะ
อะไรพี่
ลายค้างคาว
โอ้ยนึกว่าอะไร
ข้างข่าวได้ข้างข่าวได้ข้างข่าวได้ทุกชนชั้น
เต็มอิ่มมากพี่ครบถ้วนแต่ยังไม่พอครับอาจารย์ แต่เดี๋ยวเราต้องมากันใหม่นะครับ
โอเค
<laughs> วันนี้ครับขอขอบพระคุณอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชครับอาจารย์
จารย์คุณ
好
ขอบพระคุณคร
ครับผม
谢谢谢谢谢谢。
ับ
พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับเวทีนี้ครับผมคุณพระช่วย